คู่รักนักบิน เปิดเรือนหอครั้งแรก ไม่แคร์คนมองอยู่ก่อนแต่ง เรียกได้ว่าเป็นอดีตนักร้องสาวคนดังที่หายหน้าออกไปจากวงการบันเทิงสำหรับสาวมด ณปภัส คู่หูดูโอสาวโฟร์ ศกลรัตน์ที่ได้ผันตัวเองมาเป็นแอร์โฮสเตส นอกจากนี้ทางด้านความรักกับหวานใจอย่างหนุ่มทิว ทันตรี สจ๊วตสุดหล่อยัง in love หนักมากๆ และทั้งคู่ยังตัดสินใจอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานอีกด้วย ล่าสุดมดได้เปิดบ้านพาทัวร์เรือนหอครั้งแรก ซึ่งบ้านหลังนี้มีสมาชิกอยู่ด้วยกัน 3 ชีวิตคือ มด ทิว และน้องหมา มดยอมรับว่าเป็นคนติดบ้านมาก หากเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คงมากถึง 98-100% รู้สึกว่าบ้านคือพื้นที่ของเรา เปิดแอร์ฉ่ำๆอยู่ในบ้าน ถ้าไม่มีธุระสำคัญจริงๆ มดจะไม่ออกจากบ้านเลย และนอกจากความสวยงามของตัวบ้านแล้ว ชั้นบนก็ยังเป็นห้องที่สาวมดเอาไว้ถ่ายงาน ไลฟ์ และห้องที่เธอชอบที่สุดก็คือห้องนั่งเล่น เพราะใช้พื้นที่คุ้มค่ามาก นั่งเล่น ดูหนัง เล่นคอม เล่นกับน้องหมาได้หมด ตอนนี้เราก็เลี้ยงเจ้าเดลต้า เพราะมดเป็นคนชอบหมาไซส์ใหญ่ ส่วนทิวเขาชอบหมาพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดหน้าสีดำ ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่เขาอายุประมาณ 2 เดือน ส่วนใหญ่เดลต้าจะติดทิวมากกว่ามดอีก แต่เขาค่อนข้างเลี้ยงง่ายเชื่อฟัง สั่งให้ทำอะไรก็จะทำ ในบ้านก็จะมีห้องออกกำลังกายให้น้องเดลต้าด้วยค่ะ ห้องนั่งเล่นก็จะมีที่เขาหมดเลย ด้วยเราสองคนเจอกัน ตอนจีบกันคือเป็นเพื่อนกันก่อนจากที่ทำงานเดียวกัน แต่เราสองคนมีไลฟ์สไตล์และนิสัยที่ค่อนข้างคล้ายกัน ทำให้เราคุยกันได้ง่าย ทั้งเรื่องเที่ยว ชอบการออกกำลังกาย เป็นสาวลุยๆห้าวๆ เขาก็ชอบเราตรงนี้ นอกจากนี้เรื่องน้องหมาก็รักน้องหมาเหมือนกันอีก คือเราจูนกันง่ายมาก จากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ 3 ปีแล้ว ตกลงซื้อบ้านกัน ถามว่าใช่เรือนหอไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคต เราไม่ได้กดดันเขา คือจริงๆอยู่แบบนี้ก็ได้ เพราะสุดท้ายการแต่งงานมันก็คือกระดาษแผ่นหนึ่ง จะจัดงานใหญ่ไปทำไม ในเมื่อมันเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าค่ะ